สวัสดีครับ วันพุธที่ 21 สิงหาคม 67 นะครับ เรื่อง Geographic Risk แน่นอนครับ มีความคืบหน้า เพราะแอนโทนี บลิงเคนพยายามที่จะเจรจาหยุดยิงให้ได้ นายกรัฐมนตรีเบนจามินฮูยอมรับในหนึ่งข้อ แต่อยู่ที่ฮามาสจะอย่างไร การสงครามและ terrorist จะเกิดขึ้นอย่างที่กรุงเทลอาวิฟการระเบิดฆ่าตัวตายด้วยชายวัย 50 ของปาเลสไตน์เป็นการแก้แค้นเพราะตายไป 40,000 คนเรียบร้อยแล้ว และยังไม่หยุดแน่นอน เพราะนี่เข้าสู่อีก 2 เดือนข้างหน้า 7 ตุลาก็จะครบ 1 ปีของการฮามาสกับอิสราเอล ส่วนเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนั้น ก็สู้กันไปจนกระทั่งเยอรมันหมดเงินช่วยเหลือและสั่งเลยนะครับ ให้รัฐมนตรีต่างประเทศและกลาโหมหยุดส่งอาวุธและไม่มีเงินและ ประเทศแรกจะตามมาแน่นอนครับ ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส เพราะปัญหาภายในยุโรปเองมีปัญหาขณะเดียวกันอเมริกาก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ การต่อสู้เข้มข้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนคือ 5 จะเกิดขึ้นนั้นโดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสเดโมแครตก็ต้องพยายามช่วยสภากำลังรักษาส่วนของคามาลาแฮร์ริสไว้อย่าให้เพลี่ยงพล้ำก็จะเป็นโอกาสชนะของคามาลาแฮร์ริสได้แน่นอนกับโดนัลด์ทรัมป์และโดนัลด์ทรัมป์จะยอมรับโดยศิโรราบหรือว่าจะเป็นปลุกกระแสอีกเหมือนเดิมว่าโดนโกง นี่คือการเมืองของอเมริกาที่จะเข้าสู่อำนาจเข้มข้นหนักหน่วงและใช้ประชานิยมอย่างเหลือล้นเต็มกำลังและจะทำให้ขาดดุลการค้าขาดดุลงบประมาณไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ เพราะยังไงเสียสงครามการค้ากับจีนนั้นไม่จบง่ายๆหรอกครับ ยังไงก็ขาดดุลอยู่ดี นี่คือภาพรวมครับจะออกกฎเกณฑ์ยังไงจึงได้ตั้งคณะเจรจากันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้น เพื่อไม่กระทบเศรษฐกิจโลก นี่คือปัญหาหนักของเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองของเศรษฐกิจโลกในขณะนี้กลับมาดูให้ดีนะครับ การลงทุน asset allocation ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะแล้วครับ เพราะเฟดยังไงต้องลดดอกเบี้ยแน่ในวันที่ 14-15 กันยายนในเดือนหน้า ขณะที่แจ็คสันโฮจะประชุม 22-24 สิ้นสุดสัปดาห์นี้นั้น ยังไงก็จะเห็นสัญญาชัดเจนว่าลดดอกเบี้ยจะเป็น soft landing หรือกลายเป็น hard landing จะหนักหน่วงแค่ไหน อยู่ที่การตัดสินใจของคณะเฟดเพราะยังไงเงินเฟ้อเริ่มชัดเจนและเศรษฐกิจต่างๆของอเมริกาเริ่มถดถอยได้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการทิ้งดอลลาร์ลงมาน่าจะดูด 100 ดอลลาร์เข้าสู่สกุลทองคำของ central bank ต่างๆ และจีนที่หยุดซื้อมา 4 เดือนกลับมาซื้อใหม่ ทองคำถึงได้ทะลุขึ้นมา 25,500 ละ คงจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นปีมีโอกาสแตะทะลุ 2,800 นี่คือกอง ETF Fund ก็ได้ประโยชน์นะครับ เรื่องของการ trading port ไปนะครับสกุลทองคำ ETF กลับมาดูในเรื่องของ commodity oil นั้น มันเหลือล้นและการตกลงได้ ก็เลยทำให้short น้ำมันเข้าสู่สกุลทองคำเข้าสู่ Equity นี่คือภาพรวมนะครับ เพราะเงินสดยังเหลือล้นอยู่ในท่ามกลางวิกฤตของอเมริกาเพราะเฟดไม่สามารถที่จะ QT ออกไปได้ ก็ต้องหยุดและการรักษาระดับเมื่อไม่เกิด bubble และไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ ในภาวะเศรษฐกิจ นี่จึงเป็นการตัดสินใจของ fund manager ครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับขณะเดียวกันวอร์เรน บัฟเฟตหรือ fund ใหญ่ๆ เริ่มถือ cash รอจังหวะที่จะให้ตลาดเกิดฟองสบู่แตก แล้วกลับเข้าไปซื้อนั้น แต่อย่าลืมนะครับ ธุรกิจที่จะแกร่งก็คือ earning result ที่ออกมาดีๆ แล้วจะเป็น maintain ต่อไปได้หรือไม่ ก็คือหนีไม่พ้นในกลุ่มของชิป AI แหละครับ ในกลุ่มของ EV car ที่ต้องทุ่มงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เปลี่ยนรถยนต์ใหม่เหมือนกับจีน ตอนนี้ออกนโยบายเปลี่ยนแปลงรถยนต์ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วแหละครับ นี่คือภาพชัดเจนที่สุดของ sector ใหม่ๆ ที่จะเติบโต และกลุ่มของพลังงานทดแทน climate change คาร์บอนเครดิตต่างๆ เลือกการลงทุนให้ดีกลับมาดูเมืองไทยนะครับ เรื่องของการเมืองเข้มข้นจากนี้แหละครับ ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เรื่องของนายกเศรษฐาและถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีพแน่นอน กับคุณพิชิตชื่นบานที่เคยมีคดีติดตัวใน 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ไม่เคยถามศาลรัฐธรรมนูญรอบนี้สว 40 สวเก่าได้ถาม แล้วก็ชัดเจนเรื่องจริยธรรมทางการเมือง ผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีได้หรือแม้แต่ข้าราชการต้องปราศจากข้อหาเหล่านี้นะครับ วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ต่อด้วย 6 กับ 7 นี่คือภาพชัดการเมืองที่สุดแล้วครับ กลับมาดูนะครับ การตั้งครม.รอบนี้ไม่ใช่ง่าย และก็ต้องสรรหาและอยู่ที่ละอำนาจได้อย่างไร อยู่ที่นักการเมืองทั้งหลายนะครับ ที่ อยู่ในท่ามกลางเงาทะมึนของผลประโยชน์ทั้งนั้น แม้แต่เรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตสรุปแล้วก็คือผู้อยู่เบื้องหลังในการต้นคิดก็คือพูดตามตรงก็คือนายกทักษิณเก่านั่นเองครับ อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต จะเป็นเงาตามตัวและหลอดหลอนพรรคเพื่อไทยต่อไปหรือไม่ นี่คือภาพรวมของตระกูลชินต้องตัดสินใจเอง เรากลับมาดูกัน asset allocation ในการลงทุนให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าแบงก์นั้นเป็นขาขึ้นใหม่อีกรอบแล้ว เมื่อดอกเบี้ยลงสินเชื่อก็จะต้องเติบโตแกร่ง และธุรกิจต่างๆ ใหม่ๆที่เข้ามาในภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมด เพราะการ diversify ออกมาจากจีน เพราะจีนโดนบล็อกในเรื่องของ AI ชิป Semiconductor และในเรื่องของเข้าถึง โน้ตฮาวต่างๆ จีนก็ต้อง diversify การลงทุน มาทั้งไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเวียดนาม นี่คือภาพรวมชัดเจนว่าเป็นการตัดสินใจ Hewlett Packard เลือกไทยเป็นฐาน base ออกจากจีนทั้งหมดมาตั้งฐานใหญ่ที่เมืองไทยแน่นอน ต้องใช้ PC board ต้องใช้ Semiconductor Chip Know How ต่างๆ นี่การลงทุนนะครับ แล้วก็ Amazon ก็มาเรื่องของ Microsoft ก็มาทุกอย่าง Intel ก็มานะครับ นี่คือภาพรวมของเลือกตัดสินใจเข้าพอร์ตให้ดี ยังยืนยันว่ากลุ่ม Healthcare เป็นกลุ่มที่ 2 ที่ต่อจาก Banking แล้วก็กลุ่มของ Semiconductor Chip เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่จะเติบโตแกร่งตลอด 3 ปี 5 ปี 10 ปีจากนี้เป็นต้นไปอุตสาหกรรมต้องใช้ทั้งนั้นในธุรกิจ AI นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์เลือกกันตัดสินใจเอาเองนะครับ เก็บเข้าพอร์ต consolidate ใคร cover short ก็ต้องรีบ cover short ใครที่ short อยู่ยังไงก็ต้องซื้อกลับแน่นอน เรื่องการลงทุน เจอกันแน่นอนในสิ้นปีนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ 1,400 break out มา 1,450 ถึง 1,500 จุด โอกาสสูงมากเพราะเรา underdog อยู่แล้วติดลบถึง 15-18% เลือกกันลงทุนครับ สวัสดีครับ